สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มาเจอกันที่ช่องบ่าวต๋องคนอุดรครับผม วันนี้มาทำงานครับที่สวนองุ่น สวนองุ่นเล็กครับผมองุ่นไวน์ครับ ที่ประเทศอิสราเอลครับผม วันนี้จะมาแนะนำการพันยอดครับ ยอดต้นเล็กครับ มาดูกันเลยครับ ครับผมเป็นองุ่นไวน์ครับต้นเล็กครับเพิ่งปลูกครับ ยังไม่ถึงปีเลยครับเนี่ย นู่นนะครับ ยาวขึ้นไปนู่นนะครับ เป็นองุ่นไวน์ครับต้นเล็กครับ มาดูการพันยอดครับ จะให้ดูครับ นี่ครับอาวุธครับ ที่หนีบครับหนีบพันยอดครับ นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องพันข้างล่างนี่ก่อนครับหนีบ ครับ หนีบเลยครับนี่ หนีบตัวนี้ครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ ต้นเขาจะได้โตขึ้นครับ เป็นแนวดิ่งครับ สูงขึ้นครับผม ไปอีกต้นครับ อันนี้ก็หนีบเลยครับ ข้างบนเลย นะครับ ครับ มาอีก หนีบประมาณ3 ครั้งหรือ4 ครั้งพอครับ ข้างล่างก็ทำความสะอาดให้เขาครับ ต้องหนีบ ครับ นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับยาวขึ้นไปนู่นนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีครับเป็นเวลา1 โมงเช้าครับ ของประเทศอิสราเอลครับผม ทีนี้มาทำงาน2 คนครับ นู่นคนหนึ่งอยู่ข้างล่างนู่น ส่วนผมอยู่ข้างบนครับ นี่ครับ ตรงนี้อากาศร้อนแล้วครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม อายุของเขาก็ประมาณ ปลูก ช่วงต้น ปีใหม่นะครับช่วงเดือน มกรา หลังปีใหม่มา ประมาณปลายเดือนมกรานะครับปลูก นะครับปลูกช่วงหน้าหนาวครับ ก็อายุเขาก็ประมาณนี้นะครับเพิ่งได้ไม่ถึงปีครับ ใหม่ๆครับผม สวนใหญ่อยู่ครับประมาณนู้นยาวขึ้นไปนู่นเลยครับ ประมาณ 3-4 ไร่ครับ 5 ไร่ครับประมาณนี้แหละครับยังไงก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับผม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กับบ่าวต๋องคนอุดร ลูกอีสานครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ